สมเสร็จ สัตว์ป่าสงวน หนึ่งในยี่สิบชนิดของประเทศไทย หน้าตาน่ารัก แต่สายตาไม่ดี มีระบบประสาทรับฟังและดมกลิ่นดีเยี่ยม ลำตัวมีขนสีขาวและดำตัดกัน จมูกยื่นยาวคล้ายงวงช้าง กินพืชและลูกไม้เป็นอาหาร โดยกลืนเมล็ดลงไปด้วย จากนั้นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในอุจจาระของมันจะกระจายไปทั่วป่า ช่วยฟื้นคืนธรรมชาติ และสร้างความหลากหลายของพันธุ์ไม้ จนได้รับฉายาว่า นักปลูกป่า ปัจจุบันมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ จึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี เป็นวันสมเสร็จโลก สมเสร็จ นักปลูกป่า คืนความสมบูรณ์สู่ธรรมชาติ